สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกาแคนาดา阿拉สกาฮาวายสมาชิก GoodIdeaTV ที่เคารพนะเจ้า คลิปนี้หมอแก้มจะมาพูดในเรื่องของโรคเบาหวานนะคะ ซึ่งเราก็จะได้ยินกันมาตลอดแล้วก็เป็นโรคที่เราพูดคุยพูดถึงตลอดเวลาว่าเฮ้ยมันอะอย่างกันนักหนานะโรคเบาหวานอะทำไมทุกคนต้องซีเรียสกับโรคเบาหวานแบบว่าช่วงที่สถานการณ์โรคระบาดอะไรต่างๆว่าคนเป็นเบาหวานจะเป็นผู้ที่เสี่ยงเสียชีวิตหรือเป็นคำที่ใช้ทั่วไปตลอดเวลาก็คือเบาหวานเป็นประตูเปิดสู่ทุกโรคนะคะเพราะว่าการที่เป็นโรคเบาหวานหรือการที่เรามีน้ำตาลมากนั้นนะมันไม่ใช่ว่าเอ่อ มันจะทำให้เราเอ่อ เป็นคนที่น้ำตาลเยอะเฉยๆมันไม่ใช่ค่ะเพราะการเป็นโรคเบาหวานหรือว่าการที่เราน้ำตาลเยอะนั้นนะคือเขาเรียกว่าเป็นต้นตอของความอักเสบเรื้อรัง ของโรคต่างๆที่จะตามมาอีกเพียบตามที่บอกก็คือว่าเบาหวานเป็นประตูเปิดสู่ทุกโรคนะคะ ลองมานึกภาพดูนะคะว่าหลอดเลือดของเราเนี่ยสุขภาพดี น้ำตาลในเลือดเนี่ยเวลาเรากินอะไรเข้าไปมันก็จะมีน้ำตาลในเลือดใช่ไหมเสร็จแล้วฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยค่ะก็จะผลิตฮอร์โมนออกมาเพื่อ กำจัดน้ำตาลนั้นออกไปนะคะแต่ว่าวันเนี้ย เราเป็นโรคเบาหวานน้ำตาลเวลาเรากินอะไรเข้าไปมันกลายเป็นน้ำตาลมันก็ลอยอยู่บนเลือด มันอยู่บนเลือดแล้วฮอร์โมนอินซูลินก็ไม่สามารถจะผลิตออกมาเพื่อจะสู้กับความหวานที่ลอยอยู่ในเลือดเราได้นะคะ ฉะนั้นน้ำตาลก็จะลอยอยู่ในกระแสเลือดเซลล์ไม่รับอินซูลินอินซูลินทำงานไม่ได้กลายเป็นภาวะดื้ออินซูลินนะคะ ซึ่งน้ำตาลในเลือดอ่ะ ปกติเราต้องใช้ฮอร์โมนอินซูลินนะคะในการ นำมาก็เรียกว่าอินซูลินที่ เหมือนกับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทุกวันเนี่ยถ้าเป็นเยอะๆเป็นหนักๆคือแบบ เอ วัน ซี หรือว่าน้ำตาลสะสมเยอะนะคะถึงขนาดฉีดอินซูลินก็คือร่างกายไม่ผลิตอินซูลินนะคะอินซูลินผลิตจากตับอ่อนนะเจ้าฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องเข้าใจถึงแก่นแท้แท้จริงของโรคเบาหวานนะพยายาม ที่สุดที่จะบอกเป็นโรคเบาหวานแต่ไม่ได้หมายความว่าโรคอื่นเป็นได้ไม่ใช่นะคะไขมันความดันเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆโรคเบาหวานนั้นน่ะ มันเป็นประตูสู่ทุกโรคจะมาเหมือนกับไขมันหรือว่าความดันความดันยังเป็นโรคเงียบนะคะ เอ่อคราวนี้สาเหตุอื่นที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคโรคเบาหวาน ได้อย่างเช่นร่างกายเครียดหนักเฮ้ยความเครียดก็ทำให้เป็นโรคเบาหวาน ก็จะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังนะคะน้ำตาลไปเกาะโปรตีนไขมันกลายเป็น เอ จี อี นะคะตัวการของการอักเสบแล้วก็แก่นะคะทำให้สุขภาพเราย่ำแย่ ความแก่นั้นมันไม่ใช่ในเรื่องของอายุหรือว่าอะไรแต่มันหมายถึงความย่ำแย่ความ ไม่เฮลตี้ของสุขภาพนะคะ ค่ะ ลำไส้พังแบคทีเรียเสียสมดุลนะคะระบบภูมิคุ้มกันร่างกายล้วนมีการอักเสบหนักเข้าไปอีกนอนไม่หลับไม่สบายตัวโรคอื่นๆมาเยอะสุดท้ายนะคะก็จะจบลงด้วยโรคไตต้องไปฟอกไตนี่ทรมานที่สุดเลยค่ะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าโรคไตเนี่ยรักษายากกว่ามะเร็งเป็นสิบเท่า บางทีอาจจะเป็นร้อยก็ได้นะคะ สรุปง่ายๆก็คือการคุมน้ำตาลนั้นจะช่วยลดการอักเสบทำให้สุขภาพดีนะฉะนั้นเราต้องไม่ทำให้ตัวเราป่วยแล้วมาคิดที่จะรักษาการรักษาที่ดีที่สุดในโลกนะคะก็คือการรักษาโดยการป้องกัน ฉะนั้นการป้องกันก็คือเราต้องศึกษาหาความรู้เข้าใจนะคะกินอาหารให้เป็นยาอย่ารอวันที่กินยาเป็นกำกำมือ ใช้กินแทนอาหารอันเนี้ยเห็นมาเยอะเยอะเยอะจริงๆนะคะตลอดเวลาที่เป็นหมอมาเรียนจบตั้งแต่ปีสองพันสิบนะคะปัจจุบันปี เอ่อสองพันยี่สิบห้า อ่าก็สิบกว่าปีแล้วนะคะก็มีโอกาสได้เจอ เอ่อลูกไข้เป็นแสนคนนะคะทุกโรคถึงแม้ว่าเราจะเรียนจบหมอมะเร็งแต่ว่าเราก็รักษาทุกโรคเหมือนกันก็เลยมาฝากไว้เรื่องสาระความรู้สุขภาพพูดทีฟังทีฟังไปเถอะนะคะเพราะว่าอย่างน้อยก็ทำให้เราได้ ย้ำได้กลับมาคิดแล้วก็ห่วงใยสุขภาพตัวเองหมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวท่านเองเจ้า